อ๋อ มาพอดีเลยค่ะ
เจ้าคุณพ่อ วันนี้กลับมาจากกระทรวงเร็วจริงนะขอรับ
นี่มัน4 โมงกว่าแล้วนะเจ้ายศ จะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงแค่ไหน
ลูกยังปรับตัวเรื่องเวลาไม่ได้นะขอรับเจ้าคุณพ่อ เมื่อเช้าก็ตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้นะขอรับแต่มันลืมตาไม่ขึ้นจริงๆ
เออ พ่อยศ มีธุระอะไรกับแม่หรือเปล่าลูก
เจ้าคุณพ่อ คุณแม่ขอรับ ลูกมีเรื่องจะขอความกรุณา ลูกอยากแต่งงานกับแม่ละออนขอรับ
อะไรพ่อยศ ทำไมมันรวดเร็วปานนั้นล่ะลูก
นั่นน่ะสิ บอกว่าเพิ่งกลับมาถึงเมืองสยามยังปรับตัวไม่ได้ จะพาเข้าเฝ้าให้รับราชการสนองเบื้องพระยุคลบาท ก็บอกว่าไม่ค่อยสบาย ยังทำงานไม่ได้ แล้วนี่ลี่จะมีเมียหรือไง
เจ้าคุณพ่อขอรับ ละอออนคือเรี่ยวแรงของกระผม คือหัวใจ ถ้ากระผมไม่มีละออนอยู่เคียงข้าง กระผมคงทำงานทำการอะไรไม่สำเร็จแน่ๆขอรับ คุณแม่ขอรับ
จ้าลูก
ลูกรักแม่ละออนเหลือเกิน ถ้าลูกไม่ได้แต่งงานกับแม่ละออน ลูกต้องขาดใจตายแน่ๆขอรับ
3 เดือนหลังจากพบกัน ละอออนก็เข้าพิธีหมั้นกับยศ ตามความคาดหมายของคนรอบด้าน ข่าวเล่าลือสะท้อนมาว่า บิดาฝ่ายหญิงเรียกทองหลายหีบ ฝ่ายชายก็ใจป้ำ ตกลงยกให้ตามนั้นไม่เกี่ยงงอน
มาลัยสามชายร้อยเรียงวุ่นวายผูกไว้ด้วยเสน่หา รักบริสุทธิ์กลับถูกยามให้ความต้อยต่ำรักมีแต่ช้ำไม่อาจหวังให้ใครเมตตา หน